ครับสวัสดีครับสำหรับต่อไปผมก็จะมาอธิบายรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องจ่ายสบู่อัตโนมัติอีกรุ่นหนึ่งนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นเหมือนกับเป็นจานบินนะครับ ก็คือการทำงานเนี่ยก็คือว่า มันก็จะพอเวลาเราใส่สบู่แอลกอฮอล์หรืออะไรลงไปในนี้นะครับน้ำยาตรงนี้เนี่ยจุได้ 400 ซีซีนะครับครึ่งกับครึ่งลิตรนะครับเสร็จแล้วเรามือวางไว้ข้างใต้นะครับ รุ่นนี้ก็จะดีกว่ารุ่นอื่นคือข้างล่างเนี่ยจะปรับมากน้อยได้นะครับ ปรับมากน้อยได้ถ่านก็จะใช้ถ่าน A 2ตัว 4 ก้อนนะครับถ่านอยู่ตรงนี้นะครับรุ่นนี้จะใช้ถ่านนะครับเสร็จแล้วพอเรา มาดูอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีการพุกเหมือนเดิมนะครับ มีพุกแล้วก็มีน็อตนะครับให้พุกกับให้น็อตเสร็จแล้วเวลาเรายึดชิ้นงานหรือยึดเครื่องเนี่ยเราก็คือมีแผ่นตัวนี้นะครับสำหรับยึดเสร็จแล้วพอเราเสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะยึดได้นะครับถอดได้ยึดได้นะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่สบู่ไว้ในนี้นะครับ เหมาะสำหรับ พวกโรงพยาบาลนะครับ ห้องน้ำนะครับ ร้านอาหาร นะครับ แล้วก็ สำหรับ หลายที่นะครับ เหมาะสำหรับหลายที่ห้องอาหารนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับพวก โรงอาหารห้องอาบน้ำโรงพยาบาลนะครับ ก็เป็นสินค้าอย่างหนึ่งนะครับ ที่คิดว่าน่าจะขายได้ นะครับผมก็เลยเอามาขายนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ